รีวิวครับฟอร์ดนะครับตัวนี้เป็นสามสูบนะครับผม ตัวนี้เป็นฟอร์ดสามสูบปั๊มกลมทำอยู่ที่ปราจีนบุรี เป็นรุ่นสามเก้าสามศูนย์นะครับผม ก็ช่างใช้เทอร์โบเดียวกันกับตระกูลจอห์นเดียนะครับผม นะครับ ก็เอาไปใส่จอห์นเดียก็หอนดีนะมาใส่ฟอร์ดทำไมไม่ค่อยหอนเลย ก็ได้เพิ่มความแรงครับผม เพิ่มความแรงได้แรงม้า คันนี้มาขึ้นสดหน้างานนะครับผมมาขึ้นสดหน้างาน เราอาจจะดัดแปลงอุปกรณ์เดิมบางจุดด้วยนะครับลูกค้าลูกค้าต้องเข้าใจนะเพราะว่าฟอร์ดตัวนี้มันหาเขาเทอร์โบไม่ได้ ตัวนี้เป็นปั๊มกลมนะครับผม ปั๊มกลม น่าจะคร่าวๆประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบห้าแรงนะครับ ไม่รู้ว่าช่างโพดดันตัวไหนน่าจะไฮหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น ฟอร์ดนะครับสามเก้าสามศูนย์นะครับผม ได้ลงรีวิวคลิปแปลกๆให้ลูกค้าดูนะครับผม หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมก็คันนี้ลูกค้าจองไว้นานแล้วนะ ช่างก็เพิ่งมีเวลาขึ้นมาทำให้นะครับผมเพราะส่วนใหญ่ช่างจะวิ่งโซนโคราชมากกว่านะครับลงมาโซนนี้น้อยมากนะครับผม พอดีได้ลูกค้าระหว่างทางเพิ่มก็เลยได้มาทำให้นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็ส่งงานครับผมยามเย็นกับฟอร์ด สามสูบ นะฮะ หวานเจี๊ยบนะครับผม ติดตั้งอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับผม โอเคครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมสามสูบนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบขอบคุณครับ